สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาร้านคาเฟ่ไม่ลับย่านสุทธิสารค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านพบคาเฟ่นะทุกคน บรรยากาศก็จะมีทั้งห้องแอร์แล้วก็เป็นสวนให้เรานั่งนะ ด้วยความที่เรามาช่วงที่ร้านเปิดนะทุกคน คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เมนูมีอะไรบ้างนะ วันนี้เราจะกินเป็นสตรอเบอรี่ชาเขียวนะทุกคน
ชาเขียว อยากกินอันนี้ค่ะ
สำหรับขนมหวานเราก็จะสั่งเป็นเค้กมะพร้าวนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้วจ้า ชาเขียวสตรอเบอรี่แล้วก็เค้กมะพร้าวอ่อน ชาเขียวของเขาก็คืออร่อยมากเลยทุกคน เค้กมะพร้าวก็อร่อยนะทุกคน หอมหวานมันมากเลยจ้า และตรงนี้ก็คือมุมมหาชนนะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปจ้ามุมนี้ อันนี้ข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศที่นั่งในสวนนะทุกคน เขียวขจีมากเลยจ้า แต่ว่าแดดร้อนไปหน่อยนะ เราก็เลยต้องนั่งในห้องแอร์ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลยนะ ร้านพบคาเฟ่ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารทางออกสาม แล้วก็เดินตรงมาหาซอยสบายใจได้เลยจ้า